พี่ เสบียงขุนช้างคุณพร้อมมาก เสบียงขุนช้างคุณพร้อมนี่พร้อมมากนะครับตอนนี้ ผมถึงนะที่เห็น
อ่าตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ
ทักทายจ้า
แต่ฟ้าร้องน่ากลัวเนาะ
ยังไม่เจอสิบสี่ครับพี่
เวลาฟ้าร้องเนี่ยโอ้ ยนะ
เยอะลง
เปี้ยงเปี้ยงปังปังเนี่ยโอ้
สิบสี่ครับสิบสี่ รออัปเดตหมดแล้วนะครับพี่รออัปเดตสดๆของอัปเดตนะครับ เข้ามาเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับติดตามได้ติดตามนะครับติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตสถานการณ์ของ ช่อง เอ็น ดี แปดและช่องแม่
อ้าว สวัสดีทั้งสี่ร้อยเก้าสิบ
ก็นะครับ
ไลค์ครับ ใครกดไลค์ก็ผมสวัสดีครับผม
ติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดอ่า
พรุ่งนี้ผมเช้าผมต้องทำ
การ การลงคลิป
สวนแล้วครับอ๋อ
ทุกวันนะครับนะ คลิป
ทำสวนอะไรครับ คุณต่อครับ
ก็ อ่าเออมาก
สวนยางหรือว่าสวนผลไม้ครับ
โอ้ภาษาอังกฤษไทยแปลเป็นกับแปลเด้อครับ น่าจะ
ที่นี่ฟ้าร้องแล้วด้วยครับ พี่มานาเอาสู้ๆครับ
ไม่เจอคอนเทนต์ยังยังครับยังครับก็ ยังไม่เจอจ้ายังไม่เจอครับ
ที่นี่แดดกำลังออกครับ ส่องลงมาทางเราแล้วนะครับ
น้องเทนายังอยู่ไหมครับ
เพราะว่าตอนนี้เวลาก็
เหมือนเดิมยังอยู่จ้า พี่เหนือดาว เอาขึ้นนะ
สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับ
ยังอยู่จ้ายังอยู่จ้า
จะค่ำแล้ว ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับ บรรยากาศเนาะ ผ่านไปอีกหนึ่งวันวันที่ห้านะ
ยังอยู่นะคะยังอยู่นะคะ
วันนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอร่างนะครับของ
ทักทายจ้าจ้าทักทายนะครับทักทายพี่
ผู้สูญหายนะครับ ผมทำสวนปาล์มครับพี่มะนาวอ๋อสวนปาล์ม สวนปาล์มเนี่ยกี่ไร่ครับผม
สวัสดีครับพี่ เกียง
พบผู้สูญหายเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้พบอยู่ที่แปดสิบหกรายนะครับ
จ้าพี่จ้าก็
เป็นเคสดำแปดสิบหกรายนะครับ
เจอ
เป็นเคสเขียว
ยังครับพี่เกียง
เก้ารายนะครับแล้วก็สูญหายอยู่
ยังอยู่ที่สิบสี่เหมือนเดิมเป็นสิบสี่เกียง
สิบสามรายนะครับ
ทักทายพี่ๆทุกคนนะครับ
อันนี้เป็นข้อมูลหน้างานนะ ส่วนข้อมูลของเนี่ยก็ผู้สูญหายอยู่สิบสี่ราย แต่ว่าเมื่อวานเราเอาไปลบ
ทักทายนะจ๊ะทักทายนะครับ
ตรงเมื่อวานเมื่อวานตอนช่วงเย็นเจอหนึ่งร่างเนาะ ในโซน C
ทักทายจ้าทักทายทุกคนเลยนะครับ
สิบหก สิบสองนะครับ
ตกไหมเจ้า ตกแล้วก็ยุดแล้วก็ หยุดแล้วครับหยุดแล้วหยุดแล้วครับผมนะตอนนี้ก็ครึ้มครึ้ม ท้องฟ้าครึ้มครึ้มแต่แดดออก แดดแรง
นายปฐมพรเบอร์ยี่สิบเอ็ดกำลังใจสู้ๆอ๋อครับผม
แดดแรงครับ
ครับนายปฐมพรครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เบอร์ยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับพี่พิยา
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีห้าร้อยไลค์ครับที่กดให้ครับผม
ครับใช่พี่ ไม่เย็นครับ ครับยังครับพี่ยังครับ ไม่ถึงนะพี่นะ ไม่ถึงนะครับ ทักทายนะทักทายพี่ด้วยนะครับ ทักทายนะครับทักทายนะครับ
คุณพอพงษ์ที่นครนายกก็กำลังฝนจะตกครึ้มฟ้า
สูๆต่อไปใช่ครับผมใช่ใช่พี่สู้ๆกันต่อไปนะครับ
ครึ้ม้ฝนค่ะ ครับตอนนี้ที่นี่แดดกำลังส่องครับ หน้าสายงาน
เป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่าน
เราจะเห็นแสงแดดลำไรลำไรมาแต่ไกลเลย
จากบางโซ่สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับผมทักทายนะ ดูแลตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็ ด้วยความห่วงใย
นะแดดส่องนะ
ขอให้ปลอดภัย
แต่การขุด
อ่ะมา
การค้นนะการค้นหายังคงดำเนินต่อไปนะ
ไอ้แขกเหรอ น่าจะน่าน่าจะไม่มานะครับน่าจะไม่มา ร้อนครับขึ้นขึ้นร้อนครับผม
โรงงานอ่าโรงลานปาล์ม ปิดรับเพาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ใช่ครับผมเป็นกำลังใจให้
ออกขายส่งไม่ได้ ครับพรุ่งนี้เริ่มตัดปาล์มทำสวนพ่อครับอ๋อ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่เมลี่สวัสดีครับทักทายครับพี่ทักทายจ้า
ครับผม ดีครับทำสวนปาล์มก็ดีครับ อืม
ทักทายจ้าทักทาย
สมมุติคืนนี้ไฟดับตอนทุ่มสัก
ฝนตกไหม หยุดไปนานแล้วพี่
ชั่วโมง วิวนะคะ เคยเดินผ่านตรงที่เขาเอา คนขึ้นจากน้ำท่าวัด
หยุดไปนานครับ
ภูเขาทองคลองแสนแสบ
แถว
ขึ้นจากเรือ
เจอบ้างไหมครับ
วนๆไม่จอดท่าที่ไหน
ไม่เจอครับพี่
ได้บอกเดินได้
ไม่เจอเลยครับพี่
นายท่า พอเดินผ่านกลับหันหน้ามอง
เจอไปเที่ยวมา
กลัวค่ะอ๋อ
อ๋อเหรอ ใช่ไปเที่ยวมา
ใช่ครับ อืมเพราะวันหยุดสามสี่วันครับอืม
สิบสี่แล้วค่ะสิบสี่ค่ะ
ครับผม เอาเอาเอา ดีครับตัดผ่านเนาะ
สวัสดีพี่
ครับสวัสดีครับผม แดดกำลังร้อน
ครับ ไม่พลาดนะครับ
เบอร์ยี่สิบรถคีบเพิ่งจะมามาใหม่เหรอ
สวัสดีครับพี่หนูนาผมสวัสดีครับเสียงเหมือนไม่สบายครับไม่ครับ
ยี่สิบแล้วครับ อืม
ไม่ได้เป็นอะไรนะผมพี่
ผมก็ส่วนมากก็ไม่ได้สังเกตว่าใครไหนเป็นคันไหนนะ
เอ่อทักทายแล้วพี่ น้องไม่ได้เป็นอะไรนะเสียงอย่างนี้แหละ
ผมก็ดูแต่ตักไปตักมานี่นะ <laughs> เออ มาใหม่นะครับแต่ผมก็ไม่ทราบนะ
ลงเลยครับ
เอฟ ซี รู้ไหมฮะ
เสียงธรรมดาเลยนะผมนะ สำหรับการติดตามพี่
เพราะว่า บางร้านที่ไปขายอาจจะเปิดและขายปาล์มได้ครับอ๋อ
การติดตาม จ้า แล้วก็พี่ประกาศ
ครับครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
อ่าขอบคุณห้าร้อยหนึ่งไลค์ครับผม
ทักทายได้ทักทายนะจ๊ะ
สวัสดีห้าร้อยหนึ่งไลค์ด้วยนะ
ทักทายแล้วอย่าอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปเที่ยวทะเลสนุกไหม ช้างไม่ได้ไปครับช้างเฝ้าบ้านครับผมนะ ช้างเฝ้าบ้านครับเมื่อวานตอบแชทแพ็คของส่งของจะพี่นะก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะครับ
เอากองเหล็กชิดมุมหน่อย
ทักทายนะพี่ทักทายนะครับ
ชิดมุมแล้วเอากองเอา หรือว่าเบอร์ยี่สิบเขาจะอยู่ที่จะนะ
อยากให้หาในออกแคสธุระครับผมใช่ไหม
ที่นี่นานแล้วอ๋อครับผม คุณ
ธุระนะครับ
อ่าชัมชัมพีบอกว่าเอากองเหล็กชิดมุมหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับ ดอกไม้นะพี่นะ
ฮะ
ขอบคุณครับนะจ๊ะ
ยังไงครับชิดมุมยังไง
ทักทายนะผมทักทายนะจ๊ะ
<laughs> ตอนนี้แดดกำลังส่องเลี่ยมตามากเลยอะเออ
ตกไหมไม่ตกครับพี่นะ
ทุกท่านมองเลี่ยมดูไหม เบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์ยี่สิบแปดเบอร์ยี่สิบเอ็ดกำลังใจช่วยนะครับครับผม นี่ครับผม
ไม่ตกจ้าไม่ตกจ้าพี่ เอ่อพี่พี่ครับผมก็ค้นหาอยู่สิบสี่ลายพี่
อ่ะนี่ครับบรรยากาศตอนนี้เราจะได้ยินเสียง
สิบสี่เคสนะครับ เสียงตกหนักมาก
แยกปูนปัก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 อยู่ด้านโซน C นะ
ครับนะพี่นะก็
ตอนนี้กำลังเปิดหน้าดินไล่ดินลงไปนะครับแล้วก็ตัก
สู้ๆครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่ครับ
มาที่โซน B
นะสวัสดีครับใกล้เสร็จแล้วครับพี่
ตอนนี้จะเห็นเป็นหลุมนะฮะขนาดใหญ่เลย
เสร็จภารกิจแล้วใช่ไหมครับ
นั่นคือหน้าดินโซนใต้ดินนะครับ
อ่าพี่นะ
โซน C
เรื่องยังครับพี่ยังเหลืออยู่สิบสี่ลายครับพี่นะ ยังเหลืออยู่สิบสี่ลายนะพี่นะ ทักทายผมทักทายนะจ๊ะ ทักทายพี่โทษนะครับ มาอะไรอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด